สวัสดีค่ะทุกคนอ่าเดี๋ยววันนี้ยายมินจะมาเก็บผักผักเสียนเนาะทุกคนนี่ผักเสียน ผักเสียนทุกคนนี่ตอนนี้เริ่มเป็นดอกแล้วตอนนั้นยายมินมาเก็บบ่ทันเนาะเพราะว่าฝนตกตอนนี้รีบรีบมาเก็บทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวออกดอกแล้วเดี๋ยวผักกลุ่มไอ้ผักเสียนจีแก่เนาะทุกคน นี่กำลังเริ่มแก่ทุกคนอ่าสงสัยจะเป็นงวดสุดท้ายแล้วแหละที่ที่เรากิมาเก็บเนาะเพราะว่าจีแก่แล้วบ่แน่ทางอื่นอาจจีบ่แก่ก็ได้แต่ทางนี้จีแก่เบิดแล้วคือออกดอกเบิดแล้วทุกคนนี่ ดอกเขาเป็นสีขาวๆทุกคนเห็นบ่ ดอกสีขาวๆนี่นี่นี่ ดอกสีขาวๆเนาะผักกลุ่มเอผักเสียนทุกคนนี่เราก็จะเก็บเลยทุกคนนี่ นี่เก็บซ่อดอกมันเนาะ เอาไปดองงวดที่แล้วยายมินไปดองพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บเบิดแล้วที่เก็บไปเป็นตะกร้าตะกร้อนี่ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆของยายมินเนาะ เคยมาเก็บผักเสียนไปแล้วเนาะ นี่ทุกคน โอ้ยฟิว ฟินอีกแล้วยายมินเก็บแต่ผักเนาะ สนุกแท้ทุกคนเลย เก็บผักไปดองโอ้ย เก็บผักไปดองทุกคนโอ้ยนู่น ดอกมันยี่ออกมาเป็นสีขาวๆแบบนี้ทุกคน นี่โอ้ย กำลังกำลังดองแซบทุกคนซอดอกกำลังเป็นซอดอกเลยทุกคน โอ้ยฟินอีกแล้วพี่น้องเลย เก็บผักกลุ่มเอ้เก็บผักกลุ่มอีกแล้วยายมินพูดพิษพูดถือก็อย่าถือเลยทุกคนเลย ประมาณนี้แหละ คลิปไหนก็ไม่เคยพูดถูกจักทีหรอก <laughs> โอ้ย ผักเสียนผักเสียนทุกคนเอ้ยกำลังงามนี่ซอดอกมัน เก็บไปดองเนาะ โอ้โอ้ลูกกู นี่ทุกคน ฟินฟินเลยเนาะ เก็บเอาฟินฟินเลย นู่นทุกคนเลย คานเก็บเอาเลยยายมิน นี่ ไปดอง ไว้กินกับน้ำพริกน้ำพายเนาะทุกคน คนบ้านเรา มันๆทุกคนเลย นี่ <laughs> ไปเก็บไปเรื่อยๆทุกคนนี่ ทุกคนเดี๋ยวเราลงไปเก็บข้างล่างอีกเนาะเพราะว่าแค่นี้ดองออกกว่าจะคั่นออกได้น้อยเดียวทุกคนเก็บอีกปะ เดี๋ยวเราจะเอาตะกร้ามาใส่ก่อน ตะกร้า ใส่ตะกร้าทุกคน แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆทุกคนนี่ นี่ อุ้ยนี่โทมัสโทมัสโทมัส นี่นี่ <laughs> โอ้ยสั่งกล้องก็ได้ <laughs> เอามาใส่หน้ายายมินทุกคนเลย <laughs> โอ้ย ลุงโทมัส <laughs> ถ่ายเอาพักอย่าถ่ายเอาคน <laughs> โอ้ยอยากหัวสั่งกล้องก็ได้ <laughs> ถ่าย <laughs> บ่ได้ถ่ายเอา มาเก็บผักก็จะถ่ายคนทุกคนเอ้ยมาจ้องหน้าอยู่ <laughs> ยายมินก็อยากหัวเราะเนาะ <laughs> หัวเราะ ให้หัวเราะ เอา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  ตา ตาไปเป็น Bisschen weit weg, äh, ich auch nicht immer, manchmal, äh, ja. ไปดองไว้กินหน้าแล้งทุกคน เอ้ยหน้าหนาวเนาะ เดี๋ยวแก่แล้ว โอ้ยขอโทษเด้อทุกคนเสียงรถไฟเนาะ นี่ทุกคน ฟินฟินทุกคนเอ้ยเด็ดดังปวดปวดปวดเลย อืม ซ่อดอกมัน คน ฟินฟินทุกคนกอใหญ่ๆเนาะ เก็บเอา ได้จักดอกนึงยายมิ้นก็หยิบพอแล้วเพราะว่ามันเริ่มออกดอกแล้วทุกคน นี่ก็ยี่เริ่มแก่แล้วทุกคนนี่ ซ่อดอกมันเนาะ นี่ ทุกคนนี่แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ นี่ได้จักดองนึงทุกคน ยายมินก็มากินผักกันนี่เนาะยายมินเอาไปดองแล้วก็แซ่บทุกคนเนาะลองเอาไปดองดูเนาะผักผักเสียน ผักเสียนป่าเนาะก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะอย่าลืมกด ติดตาม กดติดตามกดไลค์ให้ยายมินเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมินเด้อทุกคนขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณหลายๆทุกคน ลาแล้วแค่นี้ค่ะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย